Sanamo गच्छा मे थोपयां शरणं गाच्छा मे थोयां पिता मां शरणं गाच्छा मे थोयां पिता शरणङ्गा च मे तदीयां पिभवतां शरणङ्गा च मि तदीयां पितां शरणङ्गा च मे तदीयां पिशाङ्गां शरणङ्गा च निज रसा अहं ते सं नमाम्यहं न मकारा नु भावेन हन्तो पातवे अन्ये म अन्तराय विना सन्द्वासे सत्वसं पञ्ज सञ्च चतुर्े सति सहासकेत सहान् वि नमामिसा अहङ्के सं नमामि अङ्गमकारानुभावे न शापे उवा तवे अनेका अन्तराय santu asesa santo sambo te nawo terasa te adajata te sasaha sateve sate sata saha sanina mahesi rasa ang te sambamajasa kanya terenamami ang amakara La pierde no amor. चे चेतं मङ्गलमोत्तमं भावो सा चञ्चसे पञ्चविनयो चेखिनो सुवासिता च याचायेतं मङ्गरमोत्तमां माता त्रितो

คารมวัตมงโวตัสโรกตัมเนยเจตังยาสนกัมปติอโสกตังมิระจังเยมังเยะตัมมังคารมวัตมงเยตาทิสาริตาทวานาสัพปะรมะปราสิตาสัพพะตโสติงคาสันติตาเตสังมังคารมวัตมะทิยังกินชีวิตังอิทวาัุรังวาสักสุวไย

พระตังฐ์ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมโภตเสธโตปริวานเยสุเจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนาเวสติธรรมปิธรรมเมรัตัณฐ์ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาราอัตสัตตังปัสสะทาสสตาริเอตานิ

มิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิวุตุเยสุปะโยชน์สัพนซาตังเนนะนิฆาบิโนโคตมสจาระนิเตปัตติปัตตาอมตังมิกายาราตามุตานิโพตินปุชมาไายธรรมมิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิวุตินังบุรานังทว

นาสเจนะสุวรรณีโอภิเขะนันจาสัพบรรคัสสมิงบานะสัมบาวะเยอปริมาณังอุตตังอโทุจตริยันตัสัมปะตังทวรังอาสปะตังเดทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสัมิกตาเมโทเอตังสติงอติโตยะพระมเมตังวิหารังอิตธมาหุเตเตจารุ ीन्रवासनेन सम्पन्नो कामे सुविलय एकं न चनरेति อาปัมมะโนภูตวะอาปัมมะโนตัมโมอาปัมมะโนสังขุปัมานวันตาเนสิริสปานิอาริเวสิกาสัตตปฏิพุนนานาปิสัรภูมิสิกากาถาเมระขะกาถาเมบริตตาปฏิกรรมตุโพตานิโสตังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมา Jaranasampanna sukato lovitto anuttaro bhisadhammasatta teva manusadam guatto paggavatissawana guatto paggavatathammo satte sikkho akariko ตาบโอบิโยริเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิฏังจตาริปุริสายุปกานิอัตตาปุริสาบุคคลาังเฮสพะคะวะโตสาวก Kasangku amunay o pangunay Sakinay o ancari Karadiyo anotarang Bunyapit ang lokasahati Diwaung sahat Kita sahutang tangri रङ्गुदितपोरेन मा रङ्गलितो โยจิตัสสัปรัติงโพรัมปนาระวัตมะตมะตาทะยัตังตันติสุตันภวิธินาจิจตวามุเนตโตตันเตสะสะปวันตุเตชยมังคารานิาราณิจิงกจาวรังอะติมาตะภูตังท้าวคิจากามัชเนวสุธารุนันตังเบตังโมเสกวิินาจิจตวามุเนตโตตันเตสะสะปวันตุเต เตชะยังบังการนิโวกีตคากคามติฮัตสุตารุนันตังดาวันติโยชนะปังุริมารวันตังเยทิภิ sang ba tam ma no chế tâm hòa mu đen do tan te san sa bồ tát bồ mang karani ni ca ta wa na ca tham mu ta rang i wa ca pi ni ya chen cha ya tu ca wa san te na so mu vi na chế tâm hòa mu đen do tan te san sa bồ tát bồ mang karani ni sa chang vi ha ya ma ti sa chang ca wa ta रो पित तम नाम नति अंत पुतां पัญญา पति पश्यितो चितवा मुदितो तन्ते पुचकं मे पुतां महेतेन नचे रपुचके नध्माबयान् तो ये तो पदे सविचिनाचितवा मुदिन्धो तंखे सापवा सुथे जयमं परादिको काहदे नचे नचुदा เตมภวิธินาจิตวามุรินโตตันเตสัสสาปวัตุเตสยมังคารานิเอตติพุทสยมังคาราตตาคตาโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันเตหิตวานิเรกวิวิตานิจุปันตวานิโมขังโสขังตธิกรรมยานโรสปันโยยานดุลี

Sasena Bodhyan Bodhi Metang Awamang Karan Jayo Jamanha Po Sapunasa Sada Dwapar Pat Kowat Dusentina Agantang Sangka Dewa Mano Sana Po Tete Sena Dusentina กัตถวะธรรมะระนังหัวสะดังพุทธังวรังปะริลาหูปะสัมนังธรรมเทเสนาสวดินานาสันทุปัตตวะสัพเพยาหูปะสเมนตุเตสะกัตถวะสังตระกะนังโัวสะดังพุทธังวรังอัหูนายังมา

े सम्पदं गुर्य सम्पदं सप्ये देवा सपतं या धानयशिरङ्गन्तु सपथा भावना विरता वन्धुका सन्तु देवता तथा ติมุตตังเนเตนะสัจวัตเตนะโคตุเตชยมังบรังชยัโตพธิยามุเรสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังมิเชโยโหิเชยสุเชยมังเะเยอัปปราชิตบาลังเกษิเสบะระวิโมคะเรอภิเศเกษสะปะุทธานังอะคาปโตปะโมตติสุนักตตัง สุ망คะลังสุปะปาตังสุโวติตังสุกโนสุโมตโตจะสุเยตังครามาจาริสุปะทาบตินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาบตินังปะทาบตินังมโนกรรมปณิเิเตปะทาบตินะปะทับมิฆะตัวนราปันนัสเตปะทับติน พมังคารังรักขันตุสะพเทวตาสะพะหมุทานุภาเวนัสตาโสทิปวันตุเทปวัตุสะพมังคารังรักขันตุสะพเทวตาสะพะธัมมานุภาเวนัสตาโสทิปวันตุเทปวัตุสะพมังคารังรักขันตุสัพะ 아! Uh...